โอ้โห จะเอาโค้กขวดเมกัน โอ้โห
อ๋อทริปลองเต้าหู้ตู้หู้ทริปนี้นะเพื่อนๆ เมื่อคืนก็เรามานอนกันที่นครปฐมเพื่อลดระยะทางนะ วันนี้เราจะไปชะอำกันนะ ไปงาน Sunset Beach นะ ไปกลางเราก็ลงชื่อรถเขาร่วมจอดโชว์หน้างานประมาณสิบคันนะ ก็สิบคันก็อยู่นี่ซะแล้วสี่คันนะ <laughs> อ่ะ
พ่ออย่าจอดโชว์แล้วนะสิเดี๋ยวพ่อก็กินเหล้าอีกอ่ะ
เขาเรียกว่าดื่มเพื่อความบันเทิง <laughs> นี่วันนี้นำด้วยพ่อลุงนะ หน้าวีปีประมาณหกหกสามนะมั้งหกกว่า จอเล็กนะอยู่ข้างหน้า แล้วก็หัวหน้าเผ่าอังเคิลตูนนะ ลุงตูน ยิมบาร่าอ่าฟาสท็อป ฟาสท็อปฮาร์ดท็อปอะไรไม่รู้นะสี่ประตูไม่มีเสา ไปดูรายละเอียดได้ใน ยูทูปเบิ้ม นะ อี พี ล่าสุดนะครับ ต่อด้วยอิมบาร่าเอลคามิโนนะ ปีห้าเก้าเนอะดาวไม่ไปนะบินหน่อยบ๊ายบายนางเธออ่ะแล้วต่อด้วยของเรานะ หน้าวี ปีละประมาณหนึ่งเก้าหกหกนะ ก็ทางไกลครั้งแรกนะ หลังจากไป test ที่นครนายกมาแล้ว บ้านดูดาว
แล้วก็นครปฐม
แล้วก็มานครปฐมพรุ่งนี้จะลุยไปชะอำนะดูสัมภาระเต็มรถ
แต่มอไซค์มาในรถด้วย
ยังไม่ได้เก็บเลยของรกมาก
อะไรนะลูก
แบบมอไซค์มาในรถด้วย
แบกรถไฟ แบกมาจักรยานไฟฟ้ามาด้วยเผื่อรถจอดโชว์แล้วออกไม่ได้นะ จะได้หนี <laughs> โอเคเจอ
รู้ทันเริ่มรู้ทันละ
นะ
เริ่มรู้ทัน
เริ่มรู้ทางแล้ว
เฮ้ยแป๊บนึงอยากจะบอกแป๊บเสียงตอนแน่เลยแล้วก็ตามเป็นคันสุดท้ายอ่ะ
อ๋อเราสุดท้ายติดตูด อ่าโอเค เดี๋ยวเจอกันที่ปตทตรงแยกวังมะนาวนะ นัดทีมงานเพื่อนๆเพิ่มไว้ที่นั่นนะ ไม่รู้ใครมาทันกันบ้างนะ เพราะเราต้องเอารถไปจอดประมาณบ่ายสองนะ เพื่อจะไม่ให้การจราจรมันติดขัดนะ อ่ะโอเค เจอที่โน่นครับ เดี๋ยวกินข้าวกินอะไรกันก่อน ลุยไปโอ้
นี่อันนี้รถ
มาลุงตูน
อันนี้รถนาวีเฮ้ยเดนิโก้
ตัวเอ้ยตัวตัวอันนี้บ้านฮิปปี้
Save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดปีเครื่องยนต์คำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำจุดหม ทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรถที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อนที่แหลกไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next city. YouTuber, YouTuber, YouTuber American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it. Yo! Work save money buy a car customize it.
ไงครับ หัวหน้าวันนี้
ซันเฟสครับ
แดดเปรี้ยงเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเรารอสมาชิกอีกสักพักนึงนะ แล้วก็ขยับ
ประมาณรอรออีก
Work save money buy a car
สัก อีกชุดหนึ่งมาแล้วก็ขยับได้เลย เอารถไปจอด
อ่า
customize it.
ให้ ซันเฟสหน่อย
Work save money buy a car customize it.
ตอนนี้
คืนนี้โยกย้ายแน่นอน
<laughs> สายสะโพกสายสะโพกโยกย้าย
พี่ซ้อมไหม
เอ้ย อ่ะ มาแล้วหนึ่งนี่
Money buy a car customize it.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ปั๊มครับผม
ยินดีเข้าสู่ปั๊มโอ้ต้อนรับเข้าสู่การเติมน้ำมันนะ
อ่านะครับใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะครับ แวะเข้ามากันได้นะครับ ไม่ใช่ปั๊มเราครับ
เจ้า
แต่เรามาพักรถเขา
ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องยนต์คำรามบนถนนบันทึกความทรงจำจุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อรถที่รู้ใจพาชมสมบัติเพื่อนที่อยู่แดนไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนานแล้วเราจะกลับมาอีกครั้งกับรถทอมอเมริกันใน อี พี ต่อไปใน YouTube เบิร์ม ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่เงินรถออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์เครื่องยนต์คำรามบนถนนบันทึกความทรงจำจุดหมายทะเลและภูเขา ดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อโลกที่รู้ใจ
เตรียมตัวปักธงใช่ไหมครับ
พาชมสมบัติเพื่อนที่อยู่แดนไกลบันทึกถ่าย
ปักธงครับ เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับ
โอ้โห
ภาพความทรงจำดีๆเก็บ
สี่
ถ้ามา
ไว้อยู่ในใจตลอด
สี่ทุ่มไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ครับถ้ามาช้าไม่ได้เข้างานแล้วจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะครับ
ไปแสนนาน แล้วเราจะกลับมาอีกครั้งกับรถอเมริกันไอ
โอ้โห
อี พี ต่อไปใน
อ่ะเดี๋ยวพาไป
เรา
ยูทูบ
ดูธง
จะเริ่ม
เบอร์
เดี๋ยวพาไปดูธงหน่อย
ครับ เราปักธงแล้วเข้าตีได้เลย
ต่อไปยูทูบเบอร์ ต่อไปยูทูบเบอร์
ตัวเลขนะครับ จริงๆดูจากหน้าจอก็ได้เนาะ
พี่เองเป็นไงบ้างวันนี้
สวัสดีพี่ๆอเมริกันนะครับสวัสดีเบิ้มและพี่ตูนและทุกคนนะครับ
เพลงขึ้นต้น
วันนี้ โอ้โหถือได้ว่าเป็น ครั้งประวัติศาสตร์อีกครั้งนึงนะครับ ที่พี่ๆอเมริกันเดินทางมาร่วมสร้างงานเลเก้สกา
อีกหนึ่งครั้งและอีกหลายๆครั้ง
อีกหนึ่งครั้งอีกหลายครั้งอีกเยอะเลย แต่ที่สำคัญวันนี้คือมี area อเมริกันข้างในด้วยนะ
<laughs> อ่า
ธงโอ้โหบอก
ปักธงปักธง
ภาพไม่เคยลืมเลยครับ อยู่กันหลังรถสนุกสนานกันวันนี้ เจอกันแน่ครับถ้าแม่ให้มาครับร้านปลาทูสุดยอดครับวันนี้กับเก้าศิลปิน
<laughs> Sunset นี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้วพี่ รอบนี้
โอ้เซ็ตนะครับ ครั้งนี้เข้าสู่ปีที่เก้า
ปีที่เก้าแล้วโอ
ปีที่เก้าครับวันนี้ปีที่เก้าแล้วนะครับ
้
ก็เป็นการเดินทางนะครับของ เรียกนะเป็นงานเลี้ยงรุ่นแล้วกัน
เลี้ยงรุ่นนะ
นะ เพราะงานสายทางนี้ก็น่าจะน้อยลงไปเรื่อยๆ
<laughs>
แต่หัวใจเราไม่น้อยนะครับอ่า
อ่า โอเคก็
มีความสุขมีความสุขมีความสุข
ใครใครพลาดคอนเสิร์ตนี้ก็มีอีกหลายๆคอนเสิร์ตของเฮฟวี่นะ
ครับ
ในแต่ละปีมีโหเป็นยี่สิบคอนเสิร์ตได้มั้งเนี่ย
ตอนนี้ไม่น่าจะถึงแล้วครับ
<laughs>
สนุกแน่นอน
โอเคครับผม
ขอบคุณมากครับยูทูบเบอร์
อ่ะ
Save money, buy a car, customize it.
เชื่อ ย่อย่อ
Save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่า
สวัสดีฮะยินดีต้อนรับด้วยนะครับ ช่วงจังหวะเพลงเปลี่ยนพอดีเลย
เปิดเครื่องยนต์เครื่อง บนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นดูพระอาทิตย์ตกดินกับรถคันเก่าเพื่อนเราที่รู้ใจพาชมสมบัติเพื่อนที่อยู่แดนไกลบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next episode. YouTubeburm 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 American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car customize it. Work save money buy a car customize it.
โอเคก็จอดเข้าที่
อัปเดตอุณหภูมิอากาศกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ก็ชาร์จแบตเตอรี่ไว้แล้วนะครับ
หมวกเท่มากคุณพี่
ร้อนมาก
American อเมริกันทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work save money buy a car
เดี๋ยวก็ทยอยตามมาน่าจะขาดอีก ประมาณสามคันได้มั้ง
ไหนไปหาดีกว่า
มีพี่กุ๊กพี่
customize it.
พี่โดนอ่ะ
โอ น่าบอก
หมวกไก่ย่าง
ใครอีกวะ พี่อ้ำไม่รู้มาหรือเปล่าอ่ะขาดอีกประมาณสองสามคันนะครับ ใจสวัสดีครับ ดูบังเกอร์พี่ชัยนะเย็นเจี๊ยบเลยดูดิ โอ้โหใกล้ห้องน้ำซะด้วย โหเย็นเจี๊ยบเลยว่ะตรงเนี้ย ใกล้ห้องน้ำด้วยพี่เอียวสวัสดีครับ
เจอกันชายหาด ลงน้ำเลยเหรอ นี่ไงนั่งซ้อนได้แล้วเนี่ย น้ำเปล่าเหรอ เหล้าสามเนี่ย เฮ้ย จ้าบเลย
Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it. ออกเดินทางกับรถคันเก่าเปิดเบียร์คืนคงคำรามบนถนนออกบันทึกความทรงจำ จุดหมายทะเลและภูเขาดื่มเบียร์เย็นๆดูพระอาทิตย์ตกดิน กับรถคันเก่าเพื่อนรกที่รู้ใจ พาชมสมบัติเพื่อที่แลกลายบันทึกถ่ายภาพความทรงจำดีๆเก็บไว้อยู่ในใจตลอดไปแสนนาน And we will be back again with American cars in the next trip for YouTube um, YouTuber YouTuber American American ทำงานเก็บเงินซื้อรถแต่งรถ Work, save money, buy a car, customize it. Yeah! Work, save money, buy a car, customize it. Customize it. Work, save money, buy a car, customize it. Work, save money, buy a car, customize it.
King and a card. They bounce forty up sorry one. A got a come and the board. To make the money, buy a car, customize it.